แอดเนี่ยไฟมันจะลงไฟมันจะโหลดแอด
อ่ะ เอะ
แอด๊
ถ้าลูกติดป๋าจะว่าไงบ้าง
อ่ะรู้ติ่มก็เปลี่ยนดิเมียไม่บ่นกันมั้งวะห้ามสองคนเมียบ่นไหมว่าไม่ทุนุหนอมอ่ะบ่น
มัน
มึงขี่รถอะไรก็ลูกสูบติดหมดโอ้โหทุกอย่างเลย
เหนื่อยจนผมร่วงหมดแล้วเนี่ย
เบื่อกูนี่อย่าทำแล้ว คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
ปุ๊บปุ๊บออกแอดเลยออกดูว่ามันยังไงสามเกียร์สามเกียร์แล้วก็ ดูสามเกียร์สี่เกียร์ นะถ้าฟังเสียงถ้าไม่แหบไม่อะไรอ่ะโอเคก็ยกแล้วก็เดี๋ยวมาวนแล้วก็ออกเลย
อ่า จอดออกจริงจังเลย
เออ
รอบแรกแค่ไหลมาแอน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 แอ
เวลา run-in อะคำว่า
นแบบนี้
run-in อะกดแอด พอแอดเนี่ย ไฟมันจะลงไฟมันจะโหลดแอดห้ามกดแอดอย่างเงี้ยห้ามแช่ไปว่าไฟแม่งแก่ตลอดเดี๋ยวมันจะพัง
อ่า อ่า อ่า
แอด
เอะเอ๊ะ
แอด๊ แอ ดเดี๋ยวไปออกมาอีกที สามเกียร์อ๊บปิดสวิตช์แล้วกันปั๊บมาดูเทียนสีว่าเทียนสวยปั๊บเดี๋ยวกด
โอเค โอเค
ป๋าดิกำลังสอนทองดีรันอินนะฮะ
ถ้าลากแล้วเสียงแหบนี่คือไม่ดีละ
เอาให้รู้อะ ไม่ได้แสดงว่ามันบาง
โอเคได้
แล้วถ้าลูกติดป๋าจะว่าไงบ้าง
นี่ อ่ะรู้ติ่มก็เปลี่ยนดิ <laughs> ไม่รอเลย
นั่นแน่
เฮ้ยลูกติดก็เปลี่ยนคนเราจะไม่เราเป็นพ่อเลี้ยงแล้วไง
ได้ถามอะไร แต่มึงอะกูเห็นขี่รถนี่ มึงไม่ทะนุถนอมเลยมีเมียไม่บ่นกันมั้งวะห้ามสองคนเมียบ่นไหมว่าไม่ทะนุถนอมอะบ่น
มัน ใช่
มึงขี่รถอะไรก็ลูกสูบติดหมดขนาดมึงใช้มาเป็นปีสองปี
มัน เวฟก้านพังไป3-4 ตัว
แล้วใครจ่ายตังค์ต้องถามว่าคนทำมันเหนื่อยไหมไอ้คนจ่ายตังค์อ่ะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกมันหาแต่ไอ้คนทำเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเลย
เหนื่อยจนผมร่วงหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยว
ดิ
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเบื่อกูนี่อย่าทำแล้ว
ลองดู
น้ำมันมีไม่ต้องเปิด
มีนะ
จี๊ดจ๊าดเร้าใจ
อ่ะ
สอนรันอินแบบสดๆนะฮะ เอ๊ะแต่ว่ามันเร่งมันติดมือดีนะมันแปลกๆนะ
นะ ถามกูว่ากูเหนื่อยไหม
ถามดิว่าเขาเหนื่อยเปล่า
เป็นกำลังใจให้ครับ
เออ ไม่ถามเลย
ถามว่าพ่อนี่กูตีนี่ครึ่งวันกว่า